เพชรทองเก้า พัชรเย น้ำเงิน จากบ้านบึงชลบุรี ฟ้าแลบโตโยต้าระยอง ผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่สุนทรศรีบัวลาให้คะแนนก็มีรชิตแช่มชื่นการกวินปรางสวภาแล้วก็ดำเริงมีศาสตร์ชมการชกคู่แรกเลยครับ
เราไม่ได้คุยโวโด่งดังไกลไปหลายล้าน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องแฟนมวยทุกคนครับ ได้เวลาของทุกท่านนะครับ ขอนำทุกท่านมายังสนามมวยจิตรเมืองนนท์อตก.3 จังหวัดนนทบุรีครับติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยศึกมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับอาทิตย์ที่1 กุมภาพันธ์นะครับ เปิดหัวความมันคู่แรกของเราวันนี้ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนครับเพชรทองเก้ากับทางด้านของฟ้าแลบ ขวามือของจอทีวีครับเป่าเปียวนะครับ ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของโตโยต้าระยองครับบริกรรมคาถาและก็ถอดมงคลนะครับ ส่วนเพชรทองเก้าพัชรยิมครับนี่เป็นลูกชายของหัวหน้าคณะ125 ปอนด์เท่ากันนะครับ ไหว้ครูกันเสร็จเรียบร้อยครับไปดูโปรไฟล์ครับเพชรทองเก้าพัชรยิมครับ17 ปีจากปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ มีคุณนพดลนะครับภักดีศรีสันติคุณเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพัชรยิมนะครับส่วนทางด้านของฟ้าแลบโตโยต้าระยอง17 ปีจากบ้านบึงชลบุรีครับชื่อเล่นว่ามาริโอนะครับ มีคุณนงโตโยต้าระยองหรือว่าคุณณรงค์ป้องทัพไทยครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ เป่าเปียวเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับร่วมกับทางด้านของศิริศักดิ์กรุงสยาม ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโตโยต้าระยองครับตามกันเลยครับเปิดหัวคู่แรกวันนี้ทางช่อง8นะครับหมายเลข27เวลาดีๆของทุกท่านแล้วครับเจอกันทุกวันอาทิตย์ บนเวทีผู้ชี้ขาดครับสุนทรศรีบัวลาสิงห์อีซ้ายครับ รูปร่างนี้ได้กันเลยครับ แค่ขวาแม่กะจะเล่นของสูงเลยครับพี่พิเชษ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คู่แรกเปิดรายการวันนี้นะครับ125 ปอนด์นะครับ เพชรทองเก้าพัชรยิมครับ17 ปีจากปากท่อราชบุรี ฟ้าแลบโตโยต้าระยองครับ17 ปีเช่นกันครับจาก บ้านบึงครับจังหวัดชลบุรีครับเป็นคู่แรกเปิดรายการวันนี้ทางช่อง8ครับหมายเลข27นะครับ125 ปอนด์ น้ำเงินครับฟ้าแลบรูปร่างช่วงชกสูงยาวกว่า พอสมควรแล้วครับ สูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวครับอยู่ที่น้ำหนักครับ125 ปอนด์ครับ เกือบจะในรุ่นเฟเธอร์เวท ขยับเข้าหาครับเพชรทองเก้า ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีไม้ลายมือดีครับ ฟ้าแลบช่วงชกสูงยาวได้ลอยกว่านิดนึง นะครับพยายามจะปักด้วยศอกขวาก่อนนะครับ ขวา แข้งซ้ายมาครับเริ่มทำงานมากขึ้นครับเพชรทองเก้า กรรมการผู้ชี้ขาดกับสุนทรศรีบัวลาครับ
อ่ะ บนเวทีนะครับซ้ายแดงเพชรทองเก้าน้ำเงินฟ้าแลบเอาขวาไป สุนทรสับแม่ชกเลยน้ำเงินนะครับฟ้าแลบโอ้โหไม่รู้ว่าเอาขยับเลย ติดไป ไฟแดงเพชรทองเก้าซ้ายฟ้าแลบแม่รูปร่างพอกันเลยนะครับ125หน้าป้ายเขาเกลียบกุ้งฟูชิด้วยนะ พอยาปอกคอตากาไก่ก็มาด้วย นี่แหละครับแม่ใครๆก็ดูนะครับไทยทัพ ชูชีพตรีโภคาสมพรแก้วรัศมีโชติดรช้างด้วยลุ้นกันเลยทีเดียวสมพรเอาลุ้นหน้าจออยู่ด้วยเลยทีเดียวรองสุขทัศน์นะครับเสียโจ๊กนี่โจ๊กบางแสนด้วยเอา มา
ขยับมาครับ เสียช่วงนิดนึงครับฝ่ายแดงเพชรทองเก้า จากปากท่อครับ ขยับมาครับซ้ายโดนทีบทลายจังหวะ กรรมการสุนทรสิงห์บัวลาครับสับด้วยซ้ายครับสิงห์มือซ้ายอีกคนหนึ่งครับกรรมการ กาดยาตกนะครับ เพชรทองเก้าแข้งขวาของฟ้าแลบนั้นพร้อมจะขึ้นตลอดนะครับ ซ้ายลงล่างไปก่อนครับตัดล่าง ดูแลเรื่องของกระจับนิดนึง โยกครับหาจังหวะเข้าทำครับหมดยกที่หนึ่งครับ ขอบคุณครับขอบคุณยาแผ่นตราเสือ11ตัวครับสำหรับดองเหล้าแก้กระใสบำรุงร่างกายโดยห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับ ลูกบาศก์รถยนต์ตองหนึ่งครับตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกบาศก์รถยนต์ลูกบาศก์คุณภาพดีมากแต่ราคาถูกของบริษัทบางกอกโอทพัฒน์จำกัดโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ครับโทร 0818895339 ครับ
เอาละครับตามต่อครับบนเวทียกที่2ครับ ซ้ายครับขวาขวาครับซ้ายศอกซ้ายครับทางด้านของเพชรทองเก้าดาวรุ่งอนาคตดีครับ จากปากท่อราชบุรีครับในสังกัดของคุณนพดลภักดีศรีสันติกุลแล้วครับ ชุดนี้ก็จะมีใจเพชรและก็เพชรทองเก้านะครับเนี่ยครับซ้ายแน่นๆมาแล้วครับ เดี๋ยวครับทางด้านของฟ้าแลบเดี๋ยวดูนะครับวันนี้แลบหรือไม่แลบครับ ไม่ใช่หน้าฝนด้วยครับเอาละครับตีหน้าขาครับแยกออกมาสุนทรศรีวรา
เอาลุ้นต่อเลยนี่นะครับขอบคุณชูชีพตรีโภคาส่งไลน์มาก่อนเลยเป็นแฟนคลับสมพรแก้วรัศมีโชติด้วยนะรองสุขทัศน์ภูมิพันธ์ม่วงเสียโชติบางแสนด้วยนะเอาลุ้นหน้าจออยู่เลยทีเดียวคู่แรกวันนี้นะครับ เพชรทองเก้าแดงน้ำเงินฟ้าแลบแลบแป๊บๆมาอย่างที่คุณนนท์ว่าเอา นี่เขาเกลียบกุ้งฟูชิเอาคุณพิเชษ
ขยับมาครับขวายาวๆเอาแล้วครับ เกมเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วครับ ฟ้าแลบไม่ถอยครับขยับเข้าหาถีบซ้ายนำ ซ้ายแย่ไว้ เพชรทองเก้า รอจังหวะนิดนึงครับ อยู่ในช่วงของต้นยกที่2นะครับ ขวาพยายามจะเขี่ยล่าง เพชรทองเก้าขยับเข้าหาบ้างครับจิ้มซ้ายไปทีนึงข้างซ้ายครับลูกนี้ เต็มแข้งครับแข้งซ้ายของเพชรทองเก้า
นั่นแหละครับจังหวะแข้งซ้ายครับยังไม่พลาดนะครับ กันได้ไหมเก็บได้ไหมบังได้ไหมครับทางด้านของฟ้าแลบ จะเดินเข้าไปคว้าในนี่ก็ต้องผ่านดงแข้งซ้ายไปก่อนแล้วครับใกล้ๆกลางเวทีครับ ได้ลอยกว่านิดเดียวเท่านั้นครับสำหรับทางด้านของฟ้าแลบนะครับ ค่อยๆขยับเข้าไป นั่นแหละครับรุ่นน้องของสลาตันนะครับตัวทัพข้องค่ายแข้งขวาครับ ช่วงหลังๆนี่ฟ้าหมดเลยพี่พิเชษฟ้าคันนองนะครับฟ้าแลบ ฟ้าอะไรอีกอะตระกูลฟ้าเลยครับ
วันนี้มาดูครับฟ้าจะถล่มดินทลายหรือเปล่านะครับ ฟ้าแลบ ฟ้าแลบแลบแลบนะครับแต่ว่าขึ้นมานี่แฟนๆก็ ยังเชื่อมั่นในพลังแข้งซ้ายนะครับอาวุธความแรงของเพชรทองเก้า อยู่ที่ว่าเพชรฟ้าแลบจะผ่านได้หรือเปล่าวันนี้เจอของหนักของแข็งนะครับ
เอา นี่แหละครับมารูปร่างดีเหลือเกินนะครับฟ้าแลบยาวกว่าเอาเพชรเอาหมัดไปขวาไปโดนแข้งขวาคืนมาแม่แข้งขายาวดีนะครับฟ้าแลบ เอาเพชรทองเก้าซ้ายมาขวามามันต้องอย่างนั้นสุนทรสับชกต่อนี่แหละ คู่แรกวันนี้นะครับช่อง8ศึกมวยดีวิถีไทยวันนี้เอาดร.วิชิตอ้าวหมดยกก่อน นี่แหละครับมาดูภาพช้านิดนะครับ ไฟแดงนะครับ เพชรทองเก้าน้ำเงินฟ้าแลบนะครับแหมสู้กันเอาซ้ายกับขวานะครับโอ้โหนี่ผ่านมา2ยกนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับชูชีพทีประกาศสมพรด้วยดร.ช้างบาออสด้วยนะคุณนายท้าทักแล้วเย็ด
เข้าหลวมไปนิดนึงครับลูกนี้ จังหวะบิดไม่ลงครับ ขวาซ้ายอยู่ที่ว่าขวาจะถึงก่อนหรือซ้ายถึงก่อนเปรียบแม่ตอนนี้เพชรทองเก้าเปลี่ยนการ์ดนิดนึงครับเป็นมวยถนัดขวาบ้างนะครับสลับการ์ดไปมาครับ จะทำให้คุณโอ้ยอยู่ที่ปลายเท้าครับจะเล่นของสูงครับ
เอาละครับขยับเดินบ้างครับทางด้านของ เพชรทองเก้านะครับมีทั้งเพชรมีทั้งทองครับตอนนี้ต้องบอกว่าราคาสูงลิบลิ่วเลยครับ ขึ้นเอาขึ้นเอาครับไม่แบบไม่เกรงใจใครเลยครับ วงในบ้างครับดันเข้าเชือก แล้วครับวงในยังไม่เห็นนะครับยังตีกันไม่ได้แยกออกมาครับสุนทรศรีวรา ขยับเดินแล้วครับทางด้านของฟ้าแลบ นั่นแหละครับตระกูลฟ้านะครับฟ้าขนองฟ้าเพชรแม่ จังหวะไปโดนกระจับกรรมการว่าไงไปต่อครับ ไปต่อนะครับ แป๊บเดียวนะครับขอเวลานอกครับขอเวลานอกก่อนนะครับ
อ้าว
จริงๆแล้วด้วยเรื่องของกฎกติกาดีทีมกระจับก็ถือว่าไม่ฟาวล์นะครับ
อ้าว โอ้
เพราะว่ามีเรื่องของการป้องกันตัวไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากรรมการก็อยู่ที่กรรมการบนเวทีแล้วครับ
นี่แหละครับมาดูภาพช้านิดนึงคุณพิเชษนะ
ก็ค่อยๆพิจารณากันนะครับแข้งขวาครับนี่ครับอ้าวโดนถีบยันไปทีนึงครับลูกนี้
ปึ๊บอ๋อตัวอ๋อ ลูกนี้ไม่ได้เจตนานะ
ทำให้กระจับเคลื่อนนะครับ ลงไปเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ในช่วงนี้ต้องขอบคุณครับขอบคุณเคมอเตอร์ 026626555 ศูนย์การขาย 21 แห่งครับศูนย์บริการ 19 แห่งเคมอเตอร์ผู้จัดจำหน่ายและศูนย์บริการอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ยาดองเหล้าเสือ 11 ตัวครับชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตโดยนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับ
นี่แหละครับหลายๆฝ่ายนะครับร่วมกันสนับสนุนนะครับ แล้วก็ข้าวเกรียบกุ้งฟูชินะครับกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำวันนี้คุณบุญเจริญยังยืนมานั่งอยู่แล้วด้วยนะภายในสนามมวยด้วยนะครับแล้วก็แอร์เย็นแอร์เย็นก็ต้องแอร์ซินแคร์นะครับแน่นอนที่สุดเลยทีเดียวครับ
เอาละครับ ตอนนี้แก้ไขกระจับอยู่นะครับ ไปดูรายการมวยนัดดีครับ6 กุมภาพันธ์นี้นะครับ จัดโดยพันเอกสารัตทภพบุตรศรีนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพประทับช้างประธานในการจัดการแข่งขันครับรายการมวยนัดดีนะครับ6 กุมภาพันธ์นี้ครับศึกเทิดพระเกียรติพระเจ้าเสือครับ ที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราวครับศาลพระเจ้าเสือจังหวัดพิจิตรนะครับ จัดโดยคุณวิบูลย์ประวัติเมืองนะครับ สนับสนุนโดยท่านสจ.วิชิตอ่องละออครับผู้บริหารของมวยดีวิถีไทยแล้วก็ซอเอ คุณธีรวาพืชนะครับ ตัดสินโดยกรรมการชุดเพชรนเรศวรครับนำทัพโดยดำเกิงมีศาสตร์ครับไปต่อบนเวที
ขยับเดินเกมครับ ลงไปเปลี่ยนกระจับมาให้เขาที่เขาทางเรียบร้อยครับ ขยับเข้าหาครับเพชรทองเก้า ฟ้าแลบขอถีบซ้ายยันไว้ ถีบไปสองจึกขวาได้ ประสานแข้งกัน เพชรทองเก้าสลับกาดไปมาครับเป็นขวาบ้างซ้ายบ้างนะครับ ให้คู่ต่อสู้สับสนนะครับแต่ว่าอย่างงตัวเองก็แล้วกันนะครับ
เอาละครับมาลัดล็อกสะพายแรงครับเด้งด้วยเข่าขวาแล้วฝากตัวไว้เลยครับทางด้านของเพชรทองเก้าแม่ ฉลาดเหลือเกินครับ ขยับกันไปกับฟ้าแลบเนี่ยครับหมัดซ้ายติดบล็อก คว้างมาแบบนี้เห็นแล้วครับติดบล็อกติดการ์ดครับตั้งการ์ดสูงๆอยู่แล้วครับ ต้องแหวกการ์ดได้ครับเนี่ยครับแต่ว่าเครื่องหมายการค้าอยู่ที่แข้งซ้ายครับสำหรับทางด้านของเพชรทองเก้านะครับแข้งขวามา เอาละครับซ้ายกับขวาอาวุธอยู่ข้างเดียวกันครับเพชรทองเก้าดูเหมือนว่า นั่นแหละครับสองการ์ดครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาครับดูว่าแกจะเอาวันไหนครับ แข้งซ้ายมา นอกนี่แกเล็มไปเรื่อยๆเลยครับ ยืนใกล้ๆนะครับ ฟ้าแลบ ก็ไม่ได้ก็ชิงจังหวะในการออกแข้งกันต่อเลยครับ ขยับเข้าไปครับเพชรทองเก้าแข้งขวาแข้งขวาอีกทีหนึ่งติดบังเหมือนกันนะครับเอาละครับเก็บกันได้ครับหมดยกเดี๋ยวกลับมา
ดูความช้านิดนึง นี่แหละครับเพชรทองเก้ากับฟ้าแลบ แม่ ขวาไปสวนโอ้โหลูกถีบไม่ได้เจตนาเอ้า
ยากุมารตรากาไก่ครับแก้โรคตาลขโมยพุงโรก้นปอดยากุมารตรากาไก่มีกลิ่นหอมรสหวานโดยแพทย์หญิงณัฐภานีทัศนพงศ์โทร 056-271-179 ครับ
เอาละครับ3ยกผ่านครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการสนับสนุนด้วยครับขอบพระคุณทุกสินค้าครับสนใจลงโฆษณาติดต่อมาได้ครับที่ฝ่ายการตลาดนะครับของมวยดีวิถีไทยของเราครับหรือที่ซอเอก็ได้ เอาละครับเชื่อว่ายกนี้น่าจะเข้มข้นแล้วครับ ยกที่4ครับเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ทางช่อง8เจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับออกสตาร์ทกันเวลา 12:30 น.ครับ ตีกันไม่ได้ครับแยกออกมา ดูว่าทางด้านของฟ้าแลบจะฝ่าดงแข้งถึงตัวได้ไหมแข้งขวามา นั่นแหละครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาครับจับทางดีๆเนี่ยครับ ออกอาวุธแล้วออกข้างนะครับเขาเรียกว่าออกเหลี่ยมออกลีลาออกแข้งออกข้างครับอย่างนี้ออกอาวุธด้วยนะครับ ฟ้าแลบ ขยับเดินเข้าไปนะครับฮุกซ้ายครับ ไม่สู้แบบหน้าตรงเลยครับเลือกครับตีหัวเข้าว่านเลยครับสำหรับทางด้านของเพชรทองเก้าวงในตั้งแขนไว้ป้ายหน้านั่นแหละครับ กันดีๆนะครับเดี๋ยวศอกจะตามมาครับอย่างนี้ ตีไม่ได้ครับฟ้าแลบครับตอนนี้ ยังแลบไม่ได้เลยครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะแลบยังไงครับเดินเข้าไป แข้งขวามาอีกแล้วครับ เนี่ยครับแกชิงออกก่อนแล้วครับในขณะที่ทางด้านของฟ้าแลบชิงเดินนะครับ
ติดตลอดนะครับแต่ยังตีไม่ถนัดเอากรรมการแก่แยกก่อนสุนทร นี่นะครับ คู่แรกทางช่อง8กดหมายเลข27ทุกอาทิตย์นะครับมามวยมาเอ้าขวาไป เดินอีกน้ำเงินนะครับฟ้าแลบเอ้ามาเพชรทองเก้าไม่ปะทะด้วยไม่ปะทะด้วยเอา
เนี่ยครับยังฝ่าดงแข้งไม่ได้ครับเกาะในได้แต่ว่าเจอกำแพงหน้าครับยังตีไม่ได้นะครับเตะแล้วพับเตะแล้วคาบิดมาครับ โอ้โห นั่นแหละครับไปกันใหญ่นะครับตอนนี้ทางด้านของฟ้าแลบ เดินก็จริงนะครับเจอศอกอีกแล้วครับเนี่ยครับ โอ้ ช่วงท้ายๆครับปลายยกที่4ครับ มีการบ้านให้กับทีมงานทางด้านของฟ้าแลบเยอะเลยครับเป่าเปียวครับวันนี้มาเองครับโดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับ นั่นแหละครับโดนแข้งซ้ายครับ หมัดขวาลวงทองครับโอ้โหหลากหลายเหลือเกินครับสำหรับทางด้านของ เพชรทองเก้านะครับดาวรุ่งอนาคตดีครับ มาโยกขยับ โยกขยับนะครับอึดอัดแล้วนะครับสำหรับทางด้านของฟ้าแลบครับดูนะครับก่อนแล้วตีไม่ได้เจอหมัดตัดลำตัวอีกแล้วครับแข้งซ้ายเนี่ยครับ
โดนแข้งซ้ายดอกนี้หยุดเลยครับโอ้โห พยายามจะให้คิดเร็วทำเร็วครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายดอกนี้หยุดครับเข้าแข้งขวาหยุดหมัดมาแข้งมา เติมมาเรื่อยๆครับด้านล่างบอกให้ฟ้าแลบขยับเดินครับ แม่นักมวยพอจะขยับเดินโดนแข้งซ้ายทันที
แต่ดูเหมือนว่าทางด้าน
ขวาไม่ถึง
โอ
เนี่ยครับเพชรทอง้เก้าไปพลาดครับ ไปพลาดช็อตไหนครับหมัดขวาล้วงท้องตาลำตัวแต่ไม่เป็นไรครับแพ้แค่นี้เองเอาแล้วครับมาแล้วฟ้าแลบได้แลบแล้วครับ เอาแล้วครับอย่างนี้ได้ไส้ได้บิดได้เสียวแล้วครับช่วงท้ายๆปลายยกที่4ครับหมดยกครับเดี๋ยวกลับมาเข้มข้นแล้วครับ
บ้านปองเมืองมาสู่ลูก
นี่แหละครับน้ำเงินนะครับจะขึ้นยกใหม่นะครับยก5เนี่ยอาชีพมา100,000เลยทีเดียวนะครับเอาไฟแดงเพชรทองเก้าน้ำเงินฟ้าแลบนะครับเอาเจ็ด
ดูนะครับแต่ละช็อตแล้วนะครับ ทางด้านของฟ้าแลบครับมาได้แลบมาในช่วงท้ายๆปลายยกนะครับ ก็ตอนนี้พี่จิมมี่วาดี้ครับลุ้นอยู่หน้าจอทีวีครับ ส่งขวัญแล้วก็กำลังใจยาบำรุงหัวใจยาบำรุงตับมาให้กับทางด้านของฟ้าแลบ100,000 บาทด้วยกันครับ พี่มีแน่สิทธิ์เซยโกน้อยปืนรัตนาเดินทางไปพักผ่อนที่ฮ่องกงนะครับเฮียตีตอรามินทาครับ FC ของพวกเรานะครับ รับชมการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ไปต่อครับบนเวทียกสุดท้ายครับ
พี่ตีรามินทานี่อยู่ประจำการอยู่ที่สบายดี <laughs> เรียบด่วนครับสบายดีซาวน่าอ้าวบนเวทีครับ
ที่ประจำกันแหละที่ประจำกันแหละ
100,000 บาทครับถ้าคุณได้คุณเอาไปครับ100,000แต่ตอนนี้ทำให้เพชรทองเก้าแตกแล้วครับที่บริเวณ ตาซ้ายนะครับ มีตำหนินิดนึงแต่ว่าเป็นในช่วงท้ายๆเกมครับ อยู่ในฟ้าแลบเร่งมามัดน้อยแหมแกคว้างมาจากนู่นครับระยองเลยครับนู่นเอามัดโอ้มัดขวา1-2อีกทีนึงไม่ได้ครับ อย่ามาตัดเวทีครับมาถึงสุดท้ายของฟ้าแลบ ทำได้หรือเปล่า
เอาละครับ ส่วนตอนเสียวาลาครับ เดี๋ยวดูว่าฉีด100,000 บาทนะครับ จะออกฤทธิ์หรือไม่หรือว่าจะเป็นยาชาครับแม่เนี่ยครับโดนตัดล่างล้มทั้งยืนอีกแล้วครับ เดินก็จริงนะครับแต่ว่าการคิดได้ช้าแล้วครับสำหรับทางด้านของฟ้าแลบครับตั้งไว้เพชรทองเก้า เนี่ยครับตั้งกำแพงครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ยังแก้ไม่ได้นะครับช็อตนี้แบบนี้ลูกแบบนี้นะครับเดินต่อครับหมัดอย่างเดียวครับ เสี่ยงหมัดอย่างเดียวครับหมัดขวามาถ้าอยากจะได้100,000ครับต้องเสี่ยงหมัดอย่างเดียวครับ
เอาลุ้นต่อเลยนะครับมา เพชรทองเก้าแกตั้งแล้วนะครับซ้ายดีด้วย มาป่าเปียกนะครับจากโอเชียนคัมปาน่าวัน22นี่ดูรายการนี้ส่งไลน์ให้ดูแล้วล็อกไว้ล็อกไว้เอาตีไม่ได้คุณเชษต่อ
ดูทั้งเมืองครับ บนเวทีครับ แข้งซ้ายเฉียบขาดครับเพชรทองเก้าไม่ปะทะมีตำหนิครับแต่ว่าเป็นในช่วงท้ายเกม บันทึกสุดท้ายของฟ้าแลบ ต่อยมัดขวา1-2 ฮอกศอกขวาทีหนึ่งเอาครับเร่ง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 ครับ พยายามจะไปในศึกให้ได้ครับ ต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าทีหนึ่ง เพชรทองเก้าก็เผาเวลาไปด้วยครับ
นั่นแหละครับ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับช่วงท้ายปลายยกที่ผ่านมาทางด้านของฟ้าแลบทำได้ดีนะครับ แต่ว่ายกนี้เจอโจทย์ใหญ่โจทย์ยากครับ นั่นแหละครับเพชรทองเก้าครับพี่พิเชษเดินเข้าไปนี่เนี่ยครับเตะแล้วคาโอ้ย ต้องบอกว่าหัวใจแทบหล่นมาอยู่ตาตุ่มนะครับเตะแล้วคาตีแล้วคาครับ ไม่ใช่ตีโพคานะครับเตะแล้วคาตีแล้วคาครับ
ต้องตีมาตีโพคาเอ้า ตีแบบไหนครับ ตีไม่ได้ครับตีโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โดนปากศอกซ้าย เพชรทองเก้าขยับประมาทนะครับเวลาที่เหลือพยายามจะคุมไว้หมัดสับประกงไม่โดนครับปลายยกอีก20วิ
เอาอีกนิดนึงมาโอ้โหดู ผายมือแล้วนะครับเพชรทองเก้า เอาฟ้าแลบหมัดอย่างเดียวดูที่ว่านาทีนิดเดียวจะหมดยก แน่ ยังทำไม่ได้นะครับอาทิตย์เท่าไหร่ก็ใหม่ยังเอาต้องเดินต่อเดินต่อนะครับยังไม่หมดเอาใส่ฟ้าแลบทันไม่ทันเอาหมดยกก่อนครับโอ้โห
มาสู่ลูกหลานได้วิชาจนเก่งกล้ามาโชว์
เดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับบนเวทีนั้นสุนทรศรีวลาครับ มาแล้วครับแล้วก็หันไปที่ทางด้านของเพชรทองเก้าครับตามภาพตามสายตาอยู่แล้วนะครับเพชรทองเก้าพัชระยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของฟ้าแลบไปครับ